สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีพิจิกค่ะ เรามาดูกันว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกนะคะ ข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์สุดๆเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกค่ะ ขอพลังงานชาวราศีพิจิกทุกท่านเลยนะคะ ข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกค่ะ Nine of Wands คุณมาไกลมากๆแล้วนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มันจะทำให้คุณเชื่อมั่นว่า ภายในใจของคุณเองนั้น เกิดการ ได้ทบทวนนะคะ กับสิ่งที่ จะทำให้คุณได้ตัดสินใจ เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างในตอนนี้กำลังบอกคุณว่าสิ่งที่คุณมาถึงสิ่งที่คุณกำลังจะเจอ คือความสำเร็จในวันข้างหน้า คือความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณจดจ่อจะไปให้ได้ คุณพยายามที่จะทำให้ได้ คุณพยายามที่จะสร้างมันให้ได้ คุณพยายามที่จะเป็นสิ่งที่คุณมุ่งหวังให้ได้ แม้ว่าบางทีมันอาจจะต้องโฟกัสในตอนนี้นะคะ โฟกัสในปัจจุบัน โฟกัสในอนาคต โฟกัสรายละเอียดนะคะ เหมือนกับว่าบางอย่างก็ต้องใส่ใจตัวเองให้มากขึ้น ใส่ใจให้มากขึ้น เพราะว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เกิดการ คิดแล้วก็วางแผนใหม่ เกิดการสวิปอะไรบางสิ่งอย่างให้ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางของงานนั้นๆ หรือว่าชีวิต บางอย่างนะ ชีวิตเส้นทางบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นหมายถึงว่าภายในใจของคุณสร้างแล้วก็ create สิ่งใหม่ๆ ได้ในตอนนี้เวลานี้นะคะ เพราะเวลาอันใกล้อีกประมาณอาจจะไม่กี่เดือนข้างหน้าก็ได้ก่อนสิ้นปีมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น สิ่งที่คุณโฟกัส สิ่งที่คุณตั้งใจอยากที่จะให้มันเกิดขึ้นให้ได้ แล้วก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อว่าบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนี้มันเป็นข่าวดีมากๆ เพราะว่าคุณตั้งใจรอมากๆกับผลลัพธ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ในสิ่งที่คุณตั้งใจและมุ่งหวังคือความสำเร็จในวันข้างหน้า แล้วก็ความสำเร็จนั้นได้มาจาก ความพยายามแล้วก็ความเหนื่อยของตัวเองมากๆนะคะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณคิดมันจะคืออะไร มันจะเป็นไปได้ไหม มันจะเกิดขึ้นยังไง คำบอกเล่าในใจของคุณสำคัญมากๆนะ ตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่ายังไม่เห็นคำตอบในสิ่งสิ่งนั้น ยังไม่เห็นช่องทางในสิ่งสิ่งนั้น แต่มันกำลังมีช่องทางการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะเกิดการ พูดคุย เกิดการเจรจาเกิดขึ้น เกิดทิศทางใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิต เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังทำมันเพิ่งเริ่มต้น ทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มต้น มันยังไม่มีอะไรที่จะจบสิ้นลงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือการที่มีบางอย่างในอนาคตให้มากขึ้น มีรายละเอียดดีเทลให้มากขึ้น ชัดเจนในตัวเองให้มากขึ้น เชื่อว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวัง แล้วก็สิ่งที่คุณทำมา คือกำลังต่อยอดต่อ ไปถึงผลผลิตกำไรในอนาคตมากๆ บางอย่างมันทำให้คุณต้องปิดกั้นเพื่อที่จะเสาะแสวงหาความเจริญรุ่งเรืองหรือว่าการต่อยอดในชีวิต บางอย่างมันทำให้คุณต้องโฟกัสอย่างตั้งใจมากๆ ทำงานอย่างหนักมากๆ ตั้งใจมากๆ ที่จะคิดที่จะวางแผนที่จะทำมันให้ดี เพื่อที่จะอนาคตในการต่อยอดไปสู่สิ่งใหม่ อนาคตในการปลูกสร้าง อนาคตแห่งความเข้าใจ อดใจอดทนรอกับบางอย่างที่มันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำบางอย่างบางสิ่งที่จะทำให้คุณได้โยกย้ายแล้วก็เปลี่ยนแปลง บางอย่างบางสิ่งทำให้คุณได้ทบทวนแล้วก็สร้างมันใหม่ เหมือนกับสร้างแล้วก็ทำมันใหม่เพื่อให้มันออกมาดีนะคะ แล้วก็ให้มันดีกว่าเดิมนั่นเอง Ten of Pentacles ค่ะ ดีกว่าเดิม นี่คือข่าวเซอร์ไพรส์มากๆกับสิ่งที่คุณรอ เพราะว่า เวลาที่มันดี เวลาที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง เวลาที่ มันดีจริงๆใน intuition แล้วก็ความรู้สึก มันทำให้คุณได้ถูกเติมเต็มจิตวิญญาณของคุณ ถูกเติมเต็ม ในรอบด้านของคุณเลยนะคะกำลังจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ ความสุขเกิดขึ้น จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการสะสม การต่อยอดในวันนี้ตอนนี้นะคะ ไปสู่ ห้วงช่วงเวลาที่ดื่มด่ำกับความล้นหลามนะ ความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้น อุดมสมบูรณ์ไม่ใช่ว่าอุดมสมบูรณ์แบบที่ได้มาอย่างรวดเร็วแล้วก็ไป แต่มันเกิดความอุดมสมบูรณ์จากการที่ อดทน สร้าง วางแผน ใส่ใจ คิดทบทวน ซึมซับบางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะได้ดื่มด่ำความสำเร็จในระยะยาว ความสำเร็จไปจนถึงบั้นปลายชีวิตนะคะ การเติมเต็ม การต่อยอด บางอย่างในชีวิตนะคะ ชีวิตเราต้องการการเติมเต็ม เติมเต็มความสุขของตัวเอง บ้านครอบครัวก็เหมือนกัน ชีวิตครอบครัวก็เหมือนกัน ความรักก็เหมือนกัน การเงินก็เหมือนกัน ชีวิตของเราต้องการการเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ เพราะนั้นกว่าที่จะเป็นความอุดมสมบูรณ์ได้ก็ต้องเริ่มจากวันนี้ตอนนี้ หรือว่าคุณอาจจะเริ่มมาแล้วตั้งแต่คุณรู้สึกว่ากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะ ทีนี้แหละบางท่านอาจจะรู้สึกว่า รออย่างใจจดใจจ่อ รออย่างตั้งอกตั้งใจ รอจนท้อแล้วท้ออีก เหนื่อยล้าแล้วเหนื่อยล้าอีกนะคะ แต่ว่านี่คือ Six of Wands คือชัยชนะและความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ อย่างที่บอกว่า ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะ ได้มาจากความพยายาม การค้นหาการเสาะแสวงหา ได้มาจากความอดทน การปิดกั้นสิ่งบางอย่างที่รบกวน ได้มาจากประสบการณ์ที่สะสม ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมา ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมานะคะ ล้มแล้วก็สู้ใหม่ วางแผนใหม่นะคะ ตั้งใจใหม่ เรียนรู้ใหม่ เพื่อที่จะเติมเต็มตัวเองใหม่ การเติมเต็มตัวเองในทุกๆด้าน การทำแล้วพยายามด้วยความภาคภูมิใจแล้ว วันหนึ่งมันจะประสบความสำเร็จ วันหนึ่งมันจะสู่สิ่งที่ใช่ และนี่ก็คือใช่สำหรับคุณแล้วนะคะ กับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น ชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณกำลังสร้างธุรกิจหน้าที่การงานการเติบโตนะคะ การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน การประสบความสำเร็จการได้รับชัยชนะ นี่คือสิ่งที่คุณได้ดื่มด่ำแล้วก็ได้เฉลิมฉลองจริงๆนะคะ บางท่านอาจจะถึงเวลาแล้วที่ได้เฉลิมฉลองกับหน้าที่ตำแหน่งของตัวเอง หรือว่ารอคอยการที่จะสอบแล้วก็แข่งขันเพื่อก้าวเข้าไปสู่ตำแหน่งที่สูงกว่า เพื่อความเจริญรุ่งเรืองที่มากกว่านะคะ และบางท่านก็กำลังรอเก็บเกี่ยวในเรื่องของผลผลิตแล้วก็กำไรที่ลงทุนไป เก็บเกี่ยวในระยะยาวนะคะ ไม่ใช่ในระยะใกล้นะ ระยะยาวด้วยเช่นกันกับผลกำไรเงินปันผลในบางสิ่งอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อว่าคุณอดทนนะคะ แล้วก็คุณก็ สู้มามากแล้ว เพราะฉะนั้นความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ นี่คือข่าวเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ กับสิ่งที่รอคอย อาจจะได้ ตำแหน่งหน้าที่การงาน แล้วก็ได้ไปอยู่ในสถานที่ที่บ้านเกิด หรือว่าสถานที่ ที่คุณรู้สึกว่า Ace of Wands นะคะ สถานที่ตำแหน่งนั้นในจุดที่คุณต้องการอยากที่จะไป เขาเรียกว่าความสำเร็จกำลังมาเยือนคุณมากๆนะคะ นี่คือข่าวเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วก็การเงินที่คุณกำลังเติบโต เชื่อว่าคุณกำลังรับรู้รู้สึกว่าสิ่งที่คุณอดทนมา สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณสร้าง มันกำลังจะเห็นผลนะคะ คุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่น่าเชื่อ คุณอยู่ๆคุณอาจจะได้ตำแหน่งกระทันหัน ตำแหน่งหน้าที่การงานได้รับข่าวดี ตื่นเต้น เซอร์ไพรส์ ตกใจหรือว่าช็อก หรือว่าไม่ทันได้ตั้งตัว เรียกได้ว่าการงานธุรกิจนะคะ อยู่ในช่วงจังหวะที่เป็นขาขึ้นจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณท้อกับตัวเอง คุณเหนื่อยล้า คุณโฟกัสใหม่นะคะ แต่วันนี้จุดนี้ค่ะ มันถึงแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่มันกำลังจะได้มา ได้มาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวมากๆเลย อยู่คุณอาจจะได้รับข่าวดี ได้รับการติดต่อ ได้รับข้อความจากใคร ได้รับบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับว่ามันกำลังรอแบบจะได้ไหมนะ จะได้ไหมนะ แต่อยู่มันก็ได้ มันเซอร์ไพรส์มากๆ ทุกอย่างมันกำลังพุ่งทะยานมาหาคุณ ทุกอย่างมันกำลังเหมือนกับว่ามัน flow มากๆค่ะ มันไปแบบถึงเวลามันใช่อ่ะ มันจะรวดเร็ว นี่คือ Six of Wands แล้วก็ Ace of Wands มันใช่มากๆเลยนะ สิ่งที่ใช่มันจะใช่ สิ่งที่ไม่ใช่อ่ะ พยายามแค่ไหน ยากแค่ไหนมันก็ไม่ใช่ เพราะนั้นนี่คือความสำเร็จเซอร์ไพรส์มากๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกับการงานกับธุรกิจ อยากขยับขยายเติบโตในช่องทางไหนนะคะ ลงมือทำได้เลย คุณจะสำเร็จแน่นอน บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้มีอะไรเสริมใหม่ๆ มีจ็อบเสริมใหม่ๆ มีการขยับขยายเรื่องของธุรกิจ หรือว่าการต่อยอดสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น และจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันปังมากๆนะคะ มันพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วมากๆ คุณอาจจะเก็บเกี่ยวกอบโกยไม่ทันเลยแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข่าวดีที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณทำไว้ สิ่งที่คุณสร้างไว้ มันกำลังพุ่งมาหาคุณนะคะ ความสำเร็จกำลัง ทะยานมาหาคุณมากๆเลยนะคะ Ace of Swords นี่คือเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์มากๆเลย คุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ คุณกำลังได้รับชัยชนะ คุณกำลังได้สำเร็จนะคะ อะไรไม่เท่ากับความภาคภูมิใจกับสิ่งที่คุณจะได้เจอ เป็นช่วงจังหวะดีมากๆที่คุณจะได้ต่อยอด ที่คุณจะได้ตัดสินใจ ที่คุณจะได้ รับในสิ่งที่คุณคู่ควรที่จะได้รับแล้วนะคะ ได้สมกับสิ่งที่คุณเพียรพยายามมาแล้วนะคะ กับคำตอบสิ่งนั้น กับผลลัพธ์ใน งานนั้นนะคะ เหมือนกับว่าบางสิ่งมันพุ่งมาหาคุณให้คุณรู้สึกว่า ถ้าความรู้สึกมันใช่อะมันจะใช่ งานอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หรือว่าตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ค่ะคุณมั่นใจมากๆเลย มั่นใจมันต้องใช่แน่เลยนะคะ เมื่อสัญชาตญาณของคุณแม่นนะคะ เวลาที่คุณมีความสุขกับตัวเอง เวลาที่คุณรู้สึกฮิลตัวเองได้นะคะ โฟกัสกับตัวเองได้ ตระหนักในตัวเองนะคะ คือนิ่งกับตัวเอง นิ่ง เพื่อดูสถานการณ์ นิ่งเพื่อจดจ่อ นิ่งเพื่อตัดสินใจ นิ่งเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะคุณมั่นใจเหลือเกินนะคะ มั่นใจเหลือเกินว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวคุณมากๆ พอคุณใช้สัญชาตญาณมาเรื่อยๆ ฝึกฝนเรื่อยๆ คุณเก่งขึ้น คุณเติบโตมากขึ้น คุณจะรับรู้ได้เลยว่ามันใช่ นี่แหละถึงเวลาของฉันแล้วนะ คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจมากๆ และเป็นข่าวดีที่ไม่ทันได้ตั้งตัวกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรที่ ไม่เคลียร์ อะไรที่ไม่เข้าใจ จะเริ่มเข้าใจ เริ่มคลี่คลาย เป็นไปทางที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ว้าว Ace of Pentacles คุณมีโชคลาภเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีพิจิก คือชาวราศีพิจิก คุณมีโชคลาภความเสี่ยงด้วย เรียกได้ว่าหนึ่งในนี้คุณมีโชคลาภเรื่องของความเสี่ยงนะคะ คือซื้ออะไรมันก็ถูก ถ้าคนจะถูกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็คือความเสี่ยง แต่ Ace of Pentacles กับ Ace of Pentacles กับ Ace of Pentacles หมายถึงว่า คุณจะได้สิ่งที่คุณลงมือทำอย่างเหนื่อยมากๆนะคะ สิ่งที่คือการเงินเรื่องของ Earth Sign ทั้งนั้นเลยนะคะ การเงิน การงาน คุณมีงานเยอะเท่าไหร่ เงินคุณก็ไหลเข้ามาในกระเป๋ามากเท่านั้น คุณทำงานเอาเงินไปต่อยอดในสิ่งใหม่ๆมากเท่าไหร่ คุณจะมีเงินที่จะ เอาเงินไปทำงานให้คุณ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีเงินทองไหลมาเทมา เพราะตอนนี้คุณโฟกัสหนักมากๆ หรือว่าคุณกำลังลงทุนในการเรียนรู้เรื่องของการเงินอยู่นะคะ หรือว่าคุณกำลังได้ offer ได้ของขวัญ ได้โบนัส ได้เซอร์ไพรส์ คือคุณทำงานหนักมากๆแล้ว คุณสมควรที่จะได้รับสิ่งที่คู่ควรกับคุณมากๆ ทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานที่โตมากขึ้น เงินก็เยอะมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยิ่งมีงานเสริม job เสริมในช่วงนี้ สิ่งที่อยากที่จะทำ อยากที่จะลงมือ เรียกว่าทำปุ๊บนี่เงินก็ไหลเข้ามาในกระเป๋าเลยทีเดียวนะคะ สวยงามมากๆ นี่คือสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โชคข่าวดีเซอร์ไพรส์ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ เหมือนกับว่าพบเจอความรักคนรักด้วย ใครที่เรียนรู้รู้จักกันมานานแล้วมันถึงเวลาสุกงอมในความสัมพันธ์ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้มั่นหมายกันนะคะ หรือว่าตกลงในความสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะ The situation will improve ถ้าคุณรู้สึกท้อ ถ้าสถานการณ์อะไรมันยังไม่ดี เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะคลี่คลายเปลี่ยนแปลงเป็นในทางที่ดีนะคะ สวยงามมากๆเลย กับสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกข่าวเซอร์ไพรส์กับคุณ คุณเตรียม say yes คุณเตรียมกรี๊ดได้เลยนะคะ กับเรื่องของการเงิน เรื่องของโชคลาภ เรื่องของของขวัญ หรือว่าโอกาสงานใหม่ๆ หรือว่าสิ่งใหม่ๆที่ต้องการ หรือ อะไรที่มันเป็นการเฉลิมฉลองความสุข ความรื่นเริงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ